สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพามาทำหมูตุ๋นสูตรทำขายค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ วันนี้หมูตุ๋นสูตรทำขายนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ หมูตุ๋นเขาจะใช้ขั้วตับหมูนะคะ ที่มีพังผืดแบบนี้นะคะ ที่ซื้อมาก็โลละ150นะคะ อันนี้ตลาดสด150แต่วันก่อนเนี่ยอุ๋ยซื้อ170ซื้อจากแมคโครนะ เสร็จแล้วทำไมอุ๋ยถึงใช้คำว่าสูตรทำขายนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าขั้วตับหมูนะคะ หมู1ตัวจะมีแค่2เส้นนะคะไอตัวนี้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะหายาก นี่นะคะ นี่เลยค่ะ อุ๋ยจะใช้เศษสันคอ เขาจะมีมันแทรกอย่างนี้นะคะ เป็นส่วนเศษค่ะ ช่วงคอนะคะ ที่เขาเลาะเอาเฉพาะช่วงที่สวยๆออก แล้วก็จะเหลือส่วนที่ไม่สวยแล้วเขาก็จะค่อยๆเลาะออกมานะคะ เขาจะมีพังผืดเหมือนกันแบบนี้เลยค่ะ ใช้ตัวนี้ตุ๋นออกมา รสชาติจะไม่แตกต่างจากขั้วตับหมูนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ส่วนของเศษสันคอ อุ๋ยซื้อมาโลเนี่ย60 บาทเอง เดี๋ยวอุ๋ยจะนำมาล้างน้ำก่อนนะคะ รอบนึงนะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยใช้ขั้วตับหมู1กิโลค่ะขั้วตับหมูก็150แล้วอุ๋ยก็ซื้อเศษสันคอมานะคะ ส่วนของเศษสันคอเนี่ยโลละ60ซื้อมา2โลก็120ต้นทุนหม้อนี้นะคะก็370 บาท นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าทำไมถึงเป็นสูตรทำขายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนนำมาต้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มหมูของเรานะคะ ให้สุกค่ะ ซึ่งหมูจะต้มไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ หมูก็จะตักขึ้นค่ะ ใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวหมูจะรอให้เขาเย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ นี่นะคะขั้วตับหมู อย่างที่บอกค่ะ เราเอามาต้มกันก่อน เราจะได้หั่นง่ายนะคะ และจะหั่นออกมาสวยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปการทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแบบง่ายๆ แบบฉบับทำทานเองแล้วนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ อย่างที่บอกว่า หลังจากเราต้มมาแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ เวลาหั่นค่ะ เราจะต้องหั่นหมูของเรานะคะ ให้ติดพังผืดด้วยค่ะ ถึงจะอร่อยนะคะ มาค่ะ อย่างขั้วตับหมูนะคะ ก็หวีหั่นให้ดูแล้ว แต่ทีนี้ปัญหาก็คือ เวลาเราจะหั่นสันคอหมูของเราล่ะ เราจะหั่นยังไงให้ดูน่าทาน ให้เหมือนขั้วตับหมูของเราเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าเขาจะมีพังผืดเห็นไหมคะ อย่างนี้ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีเป็นมัน อย่างเงี้ย เป็นพังผืดมันแบบนี้นะคะ เขาจะเหนียวค่ะ เวลาหั่นเราก็แค่ หั่นแฉลบอย่างเงี้ย เพื่อให้แยกระหว่างหมูเนื้อแดง แล้วก็พังผืดหรือว่ามันนะคะ นี่มีทั้งพังผืดทั้งมันปนกันอยู่อย่างนี้เลยค่ะ ส่วนของเศษสันคอนะคะ หรือบอกเลยค่ะ มันอาจจะดูไม่น่าทานนะคะ แต่เดี๋ยวทำออกมาแล้ว มันจะดูน่าทานมากเลยค่ะ เวลาหั่นค่ะ ก็จะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ อย่างนี้ นี่ค่ะ หมูที่อุ๋ยหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงล่ะคะ ว่าพอเราหั่นออกมาแล้วน่ากินใช่ไหมล่ะคะ นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตุ๋นกันเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องพะโล้นะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ เป็นชุดแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นำหม้อขึ้นตั้งเตาเลยนะคะ เทน้ำลงไปให้ท่วมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้นะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากอุ๋ยตุ๋นมาได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีฟองนะคะ ช้อนฟองออกก่อนเลยค่ะ เปิดมานี่กลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ เครื่องเทศนะคะ เขาก็เริ่มออกกลิ่นแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาปรุงค่ะ อุ๋ยจะใส่เพียงแค่ซอสปรุงรสนะคะ เป็นกระบวยค่ะ กระบวยตักก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นี่นะคะอุ๋ยก็จะใส่ไปเลย อุ๋ยจะใส่ลงไปทั้งหมด3กระบวยนะคะ กระบวยเนี่ยก็อุ๋ยเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็ประมาณ ครึ่งถ้วยตวงได้นะคะ ประมาณโดยเฉลี่ยค่ะ อาจจะมากกว่าครึ่งถ้วยตวงเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นจนกว่าหมูของเราเปื่อยนะคะ ก็อีก1ชั่วโมงค่ะ เฉลี่ยแล้วนะคะ ชั่วโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำซุปกันนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำซุปที่อุ๋ยต้มวันนี้นะคะอุ๋ยจะต้มน้ำสะอาดค่ะ8 ลิตรค่ะ กระดูกหมูครึ่งโลนะคะ500 กรัมค่ะ กระดูกหมูนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นส่วนไหนก็ได้ หรือจะใช้เป็นคาตั้งก็ได้นะ ที่เป็นกระดูกหมูแบบนี้นะคะนี่แต่วันนี้อุ๋ยจะใช้เป็นกระดูกหมูซุปแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทางร้านเขาสับให้ชิ้นเล็กหน่อยอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะเอามาต้มน้ำแกงนะคะ แล้วเราจะได้ทานด้วยนี่ ถ้าซื้อตลาดคือเขาจะทำให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ สะดวกดีค่ะ อุ๋ยจะใส่เกลือค่ะ ลงไปเลยค่ะ2ช้อนนะคะ ใส่ไปก่อนเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดค่ะ นี่นะคะ หลังจากเขาเริ่มเดือดแล้วค่ะ เขาจะมีพวกฟองแบบนี้ออกเลยนะคะ ให้เพื่อนช้อนออกก่อนเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ หลังจากเราช้อนเสร็จแล้วนะคะ ใช้เครื่องต้มพะโล้เลยค่ะเขาจะเขียนเลยว่าเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวนะคะ เขาก็จะมีพวกก๋วยจั๊บมีอบเชย มีลูกผักชี มีอะไรให้เสร็จสรรพแล้วนะคะ เขาจะเขียนบอกเลยค่ะว่าใช้ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าอุ๋ยต้มกับหม้อใหญ่นะคะ เบอร์38อุ๋ยจะใส่ไอเนี้ย3ชุด แต่เนี้ยน้ำสัดส่วนมันไม่ลงตัว แต่อุ๋ยก็จะใส่ไปเลยนะคะ1ชุด ก็จะเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปของอุ๋ยนะคะ รากผักชีค่ะ ใส่รากผักชีลงไปเลยนะ นี่เลยค่ะ กระเทียมดองนะคะอุ๋ยใส่ลงไป2หัวค่ะ และน้ำ1กระบวยที่อุ๋ยใช้นะคะ ซอสปรุงรสค่ะ3กระบวยค่ะ กระบวยที่อุ๋ยใช้เนี่ยอุ๋ยลองตักมาให้ดูแล้วค่ะว่ากระบวยของอุ๋ยอันเนี้ยใช้ช้อนโต๊ะตักนะคะ ได้7ช้อนนะคะ สัดส่วนที่อุ๋ยให้วันนี้นะคะสำหรับใครจะทำขายนะคะ เพื่อนๆก็ไปเพิ่มสัดส่วนเวลาทำขายเองนะ ถ้าต้มหม้อใหญ่ก็ได้ประมาณ10เท่านะคะ สูตรนี้เพื่อนลองทำดูนะคะ นี่ค่ะอุ๋ยจะใช้ผงปรุงรสค่ะ1กระบวยนะคะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ1กระบวยไม่ค่อยเต็มหรอกค่ะ อุ๋ยจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำตาลทรายแดงนะคะ2ช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บ2ช้อน น้ำตาลทรายแดง2ช้อนนะคะ หลังจากเราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนลองชิมรสชาติดูเลยค่ะว่าลงตัวหรือยัง น้ำแกงของเรานะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่ารสชาติต้องเข้มข้นเล็กน้อยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราอะลวกเส้นใส่หมู ใส่น้ำเขาก็จะอ่อนลงอีกนิดนึงนะคะ เราปรุงน้ำของเราให้เข้มข้นเลยค่ะ น้ำรสชาติเราได้แล้วนะคะ ให้เพื่อนหลีแก๊สเลยค่ะ เราจะตุ๋นอีกนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ หลังจากเพื่อนๆหลีแก๊สนะคะ ก็ให้ใส่ที่เลยค่ะซีอิ๊วดำค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ให้เขาสีสวยงามค่ะนี่ เดี๋ยวเราเคี่ยวอีก1ชั่วโมงค่ะ น้ำซุปของเรานะคะ จะเข้มข้นและลงตัวกว่านี้อีกค่ะ คือสีของซีอิ๊วดำเนี่ยที่อุ๋ยไม่บอกก็อย่างที่บอกเลยนะ เพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะคะ ว่าชอบสีสันแบบไหนนะคะ เราก็ได้แล้วค่ะน้ำซุป เดี๋ยวเรามาดูหมูของเราค่ะ นี่หลังจากที่ผ่านไปอีก1ชั่วโมงแล้วนะคะ หมูของอุ๋ยก็เปื่อยนุ่มแล้วค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะว่าน่ากินแค่ไหนนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสี เพื่อให้หมูเราสวยนะคะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ ให้ใส่หลังจากที่เราจะปิดแก๊สนะคะ แล้วเราค่อยใส่ เพราะถ้าเกิดเพื่อนใส่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยอะสีของเขาอะจะดำไม่สวยนะคะ แล้วก็สีหายค่ะ ให้มาใส่ขั้นตอนก่อนจะปิดแก๊สนะคะ หลังจากที่หมูเราเปื่อยนุ่มแล้วนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ค่ะ รับรองเลยค่ะว่าเราจะได้หมูตุ๋นที่สีสวยน่ารับประทานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลวกเส้นและจัดจานกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบค่ะ ว่าเราควรใช้ผักอะไรกันบ้างนะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ ถั่วงอกนะคะ แล้วก็คะน้าค่ะ ให้ใส่คะน้าด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นจะทำให้อร่อยขึ้นและน่ากินนะคะ ผักโรยค่ะ ก็จะเป็นครึ่งช่าย แล้วก็ต้นหอมค่ะ ตั้งฉ่ายค่ะ แล้วก็พริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพริกน้ำส้มกันค่ะ พริกน้ำส้มของเรานะคะ ก็ให้เพื่อนค่ะนำพริกแดงจินดาของเรานะคะ มาปั่นเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มลงไปเลยค่ะ นี่ ก็อย่างที่รู้นะคะว่าก๋วยเตี๋ยวแต่ละประเภท เขาก็จะใช้พริกน้ำส้มที่ไม่เหมือนกันนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะทานคู่กับน้ำส้มปั่นค่ะ ถ้าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณก็จะใส่เป็นพริกหั่นนะคะ ส่วนเย็นตาโฟก็เป็นพริกน้ำส้มปั่นเหมือนกันนะคะ ตั้งฉ่ายค่ะ โรยด้วย ต้นหอมครึ่งช่ายนะคะ ใช้ต้นหอมกับครึ่งช่ายค่ะ พริกไทยเล็กน้อย ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสูตรทำขายค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ